การยืดยื้อแย่งนี้
ซ้อม
พระราชพิธีมงคลสมรส ลูกกับน้องอุทุมพร ลูกคงต้องรอเก้อ
แล้วแย่พ่อทำยังไง ลูกเมฆ ลูกนาคสุริยะ นี่ก็เวลาล่วงเลยมา10 กว่าปีแล้ว ที่พ่อ
ต้องที่พ่อต้องการเป็นใหญ่
ที่พ่อต้องการเป็นใหญ่ แต่เวลานี้พ่อไม่คิดแล้ว
คิดอย่างเดียว
ที่จะช่วยเมืองกระแสล่าง
ทำศึก
ทำศึกนะจะช่วยเมืองกระแสล่างทำศึก
ใหม่
ข้าพุทธเจ้าเห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะ
ใช่ไหมถ้าเสด็จพ่อเห็นดีด้วย ลูกก็เห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะ
เมธานคราช จงจัดทัพใหญ่สู่หนองกระแส
เอามาสั้น
พระเจ้าค่ะ
ไม่ได้เมธาอย่าเล่นนะเพราะว่าเราเป็นทหารนะ
ไอ้กล้องนี่
เราเป็นพอจบคำพูดของเขาเราต้องมา
เห็นหมดเลย
เห็นแล้ว
โอเค
เราจะเล่นไม่ได้นะ
ยายพ่อทำยังไงลูกนาคสุริยะ นี่ก็เวลาล่วงเลยมาแล้ว10 กว่าปี
จะช่วยน้องกระแส
นี่ก็เวลาล่วงเลยมา10 กว่าปี
ข้าพุทธเจ้าเห็นด้วยที่
พ่อต้องการเป็นใหญ่ เวลานี้พ่อไม่คิดแล้ว
นะ
คิดอย่างเดียว ทำยังไงจะช่วยเมืองกระแส
ด้วย
ทำศึก ช่วยเมืองกระแส
ทำศึกแล้วพูดเลยอย่าไปยืด
ข้าพเจ้าเห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
ถ้าเสด็จพ่อเห็นดีด้วย ลูกก็เห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะ
ท่านแม่ทัพใหญ่เมธานคราชใช่ไหมแม่ทัพใหญ่ป่ะ
พูดถูกไหม
ท่านแม่ทัพใหญ่เมธานคราช ท่านแม่ทัพ เมธานคราช จงจัดทัพใหญ่สู่เมืองกระแส
พระเจ้าค่ะ
ขอเดี๋ยวตรงนี้นะขอพูดปั๊บเมธานคราช
ต้องแบบนิ่งๆเลยครับ
จงจับทัพใหญ่สู่หนองกระแส
พระเจ้าค่ะ
มองเราก็เล่นได้ แค่นั้นนะแค่นั้น
แม่กาว
ไม่ใช่ยังผมไป
ไม้บูเหมือนเดิมนะ อย่างนี้เลยนะ
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าเห็นดีด้วยพระเจ้าข้าอย่าไป ได้ ขอ
ครับจัด